วันนี้เราก็จะพามาเอาใจสายรถไฟฟ้า lover กัน จะมีฟังก์ชันอะไรโดนๆกันบ้าง ไปดูกันครับ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและระยะทางสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็ที่สวยดูดีแบบนี้ เพราะว่าติดฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear ตอบโจทย์กับรถยนต์ไฟฟ้ายุคนี้มากๆเลยครับ ใครมองหาฟิล์มรถยนต์คู่ใจสาย อี วี แนะนำนี่เลยครับ สวัสดีคนรักรถยุคใหม่ ยุครถไฟฟ้า fever แบบนี้นะครับ วันนี้เราก็จะพามาเอาใจสายรถไฟฟ้า lover กัน เราอยู่กันที่ร้าน พี บี Car Detailing สาม เอ็ม Exclusive Shop ผมจะพาไปชมแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Zeekr นะครับ จะมีฟังก์ชันอะไรโดนๆกันบ้าง ไปดูกันครับ Zeekr คือแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้การผลิตร่วมกันกับ Volvo อัดแน่นด้วยออปชันความล้ำเข้าไปแบบมหาศาล เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง รอบ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เรียกได้ว่าประหยัดพลังงานสุดๆเลยครับ แล้วรู้ไหมครับว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น สำหรับคันนี้ที่สวยดูดีแบบนี้ เพราะว่าติดฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear ครับ อย่างมาหน้าก็ใช้ความเข้ม ซี เอ็ม ไอ อาร์ สองห้า รอบคันก็ใช้ความเข้ม ซี เอ็ม ไอ อาร์ หนึ่งห้า แล้วก็ Panoramic Sunroof ใช้ความเข้ม ซี เอ็ม ไอ อาร์ สองห้า ครับ ฟิล์มเซรามิกแท้ของ สาม เอ็ม รุ่นนี้นะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับรถยนต์ไฟฟ้ายุคนี้มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันความร้อนของทุกคนภายในห้องโดยสาร อีกทั้งยังถนอมแบตเตอรี่ช่วยให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับ ยังช่วยปกป้องอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถไม่ให้เสื่อมสภาพด้วยครับ ปิดท้ายด้วยการไม่รบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเลยครับ เพื่อให้ผู้ชมทุกท่านได้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เดี๋ยวพี่เจ้าของรถใจดีจะพาผมขับรถออกไปด้านนอกกันครับ ว้าว ภายในรถก็คือเย็นมากๆ ทัศนวิสัยก็เคลียร์ชัดสุดๆเลยครับ Clear Vision เนื้อฟิล์มใสนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมองจากข้างนอกอ่ะมันจะดูเข้มใช่ไหมครับ แต่คือพอมองจากข้างในอ่ะมันคมชัดมากๆเลยอ่ะ เมื่อได้รถใหม่แล้ว ใครมองหาฟิล์มรถยนต์คู่ใจสาย อี วี แนะนำนี่เลยครับ ฟิล์ม สาม เอ็ม เซรามิกแท้ Real Ceramic ฟิล์มเซรามิกแท้ต้อง สาม เอ็ม ครับ